สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้พี่โยก็ ไปทำงานแต่เช้าเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ว่า ก็ มีอาการผิดปกตินะจ๊ะก็เลย ลองแหย่จมูกดู ผลสรุปออกมาก็คือนั่นแหละจ้ะ พี่โยก็มี เชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B นะจ๊ะนี่เขาก็เลยให้กลับมาพักผ่อนอยู่บ้านนะจ๊ะ ให้หยุดพักห้าวันแต่ว่ามันก็ติดเสาร์อาทิตย์พอดีนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เลยจะให้น้องแนนนี่ แย่เหมือนกันนะจ๊ะเพราะน้องแนนนี่ไอมาหลายวันแล้วเพื่อถ้าว่าที่จะได้ไปเอายาฆ่าชงฆ่าเชื้ออะไรก็โรงพยาบาลมากินนะจ๊ะเพราะพี่โยก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่พวกเนี้ยสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B คือต้อง ไปเอายาฆ่าเชื้อไปรับยากับโรงพยาบาลมากินนะจ๊ะนี่แล้วก็ไปตรวจได้อะไรอย่างงี้นะ พี่โยเยอาการเริ่มต้นของพี่โยนี่ก็คือตื่นเช้ามาเมื่อเช้านี่คือรู้สึกว่าปวดหัวแล้วก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะจ๊ะ แล้วก็มีไอแบบไอแห้งๆแล้วก็ยังมีแบบว่า เป็นเสลดอะไรเล็กน้อยนะจ๊ะก็เลยพี่โยก็เลยว่าเป็นกว่าอะไรนี่หลายนะจ๊ะก็เลยแย่ดู ก็เลยมันกลายเป็นว่าขึ้น ผลออกมานะจ๊ะว่าเป็น ไอ้ ฟูมันขึ้นว่าฟู B นะจ๊ะเป็นในก็เครื่องตรวจนะจ๊ะมันจะมี A มี B แล้วก็มีโควิดคือตรวจทั้งหมดเลยนะจ๊ะทีนี้ พอพี่โยเห็นมันก็ขีดมันก็ขึ้นก็
ไม่มีคะแนนนะ
มันก็ ขึ้นมาว่าเป็น B นะจ๊ะทีนี้ก็เลยไปหาหมอแล้วให้หมอ ออกให้ออกใบสั่งยาแล้วก็ ให้ใบรับรองแพทย์แล้วให้พี่โยกลับมาพักนะจ๊ะพี่โยกลับมาบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เลย
เอาไม้คะแนน
จะให้น้องแนนตรวจดูว่า
อะไร
มันตั้งตู้ก็ยังหนูเอาออกกัน
เป็นยังไงนะจ๊ะ
โอ้
เดี๋ยวมารอดูผลกันอีกทีนะจ๊ะว่า
แกไม่เห็นได้อะ
ผลน้องแนนจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องแนนแย่กันนะจ๊ะ แล้วพี่โยจะต้องเป็นคนแย่ให้อิสระบ้าน
เป็นเป็นหมอ
แย่เองอ่ะมันจะนั่นกว่ามันจะ
แม่ยังรู้ว่าอยู่ถึงไหนถึงไหนนะ
มันจะรู้มันจะไม่นั่นก็คือเข้าไปลึกๆเลยให้มัน ชนนั่นแหละ แล้วก็ไปจุ่มหมุนๆๆในหลอดน้ำยาแล้วก็
แง่สองข้างเลยใช่ไหม
ข้างเดียวพอเหมือนของ เติร์ดนั่นแหละแย่ไปลึกๆเลย แย่ขึ้นแล้วก็แย่ค่อยๆแย่เข้าไปนะ
หาอะไร
มันจะแสบๆหน่อยนึงแหละแต่ว่าก็ต้อง
รับใจไอ
นั่นนะจ๊ะ พอเห็นน้องแนนมีอาการไอมาหลายวันแล้วพี่โยก็เลยแบบว่าซื้อเครื่องตรวจมาให้น้องแนนตรวจดูได้
เนี่ยมือก็มือกัน มือกันเนี่ย มันเป็นสายพันธุ์ดี
แหย่เข้าไปให้สุดเลยแล้วก็ไปเปิดฝาจุกสีแดงแล้วก็เอาไอ้ตัวปลายอันนั้นน่ะแหย่ เอาจุ่มในน้ำยาน่ะหมุนไปหมุนมาประมาณ สิบห้านาที
แย่ไม่มีแป๊บเดียวเว้ย
แหย่เข้าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละแม่ก็ไม่ได้ว่าเทไว้เนาะ
อืม
ของน้องเติร์ดยังแค่แทงเข้าไปแล้วก็ดึงออกเลย แล้วก็เปิด ไอ้ตัว เปิดตัวตรวจนั่นแหละเออแล้วก็เอาไปหยอดตรงช่องทางโควิดทาง ฟูน่าจะพอดีพี่โยซื้อมาแบบของตรวจที่เป็นแบบว่าตรวจโควิดได้ตรวจไข้หวัดใหญ่ได้นะจ๊ะ คือลงทุนซื้อตัวนี้เพราะอาการมันแปลกๆแต่ว่าก็ดีหน่อยที่ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B นะจ๊ะเพราะว่าเหมือนก็แค่ให้กักตัวกินยาแค่นี้แล้วก็อาการมันก็ จะไม่หนักเท่า A นะจ๊ะ A นี่จะเหมือน ตอนที่โยไป รับยานี่คนที่เป็น A นี่แบบว่าเหมือน เสียงหาย แล้วก็เขาก็หนาวอะไรอย่างงี้เลยจ้ะหนาวสั่นแบบว่า อาการมันจะหนักกว่ากันนะจ๊ะ หนึ่งเดี๋ยวให้น้องแนน แล้วก็ปิดฝารูดๆบีบด้านหน้าตอนดึงออกก็บีบดาบีบตรงจุกสำลีน่ะให้นั่นแหละ ไปปลายอ่ารูดขึ้นเลย เดี๋ยวให้น้องแนนทำก่อนนะจ๊ะว่าคอยดูว่าเราก็จะให้ นั่นผลแบบไม่ไงเพราะว่าพี่ยูก็ว่า ถ้าว่านั่นก็คือจะได้ไปรับยานะจ๊ะเพราะว่ามันมียาฆ่าเชื้อมันจะได้ไม่ไปแบบว่าเข้าไปปอดไปอะไรอย่างงี้จ้ะเพราะว่า ไข้หวัดมันจะอาจจะลงปอดลงอะไรได้ก็อันตรายนะจ๊ะถ้ามันมียาฆ่าเชื้อเราก็จะได้แบบว่า พักรักษาตัวอยู่ห้าวันนี่อาการก็ ดีขึ้นนะจ๊ะเหมือนน้องเติร์ดนี่ก็ อาการดีขึ้นวิ่งเล่นได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวคอยมาดูกันนะจ๊ะนี่ แต่พี่โยก็ได้ยามาไปกินแล้วล่ะจ้ะ เป็นโอเซลนะจ๊ะสำหรับ ฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่เลยโดยตรง กินห้าวันก็ได้มาสิบเม็ดนะจ๊ะห้าวันวันละสองเม็ดนะจ๊ะกินสองเวลาก็คือแปดโมงเช้ากับสองทุ่มคือต้องกินเวลานี้ประจำนะจ๊ะตามเวลาปกติเลย
แล้วเราใครมาทำหนกนุดหนึ่ง ทำหนกตัวนุดหนึ่งเออ
แล้วของน้องแนนก็รอดูผลอีกสักครู่นะจ๊ะ
ใส่เป็น ขนม
นะจ๊ะถ้าว่านั่นก็อาจจะติดมาจากหลานชายนั่นแหละจ้ะเพราะว่าช่วงนั้นก็มาคุกคีมาหอมมาอะไรกันอยู่ตอนที่ว่ายังไม่ได้ไปตรวจไปอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะนี่ เพราะว่ามันก็เพราะว่าระยะเวลามันก็ประมาณใกล้ๆเคียงกันนะจ๊ะเพราะว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ถ้าว่ามันติดมันจะ อาการแต่ว่าของน้องแนนนี่คืออาการออกมาก่อนนะจ๊ะประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าก็ไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรกันนะจ๊ะเพราะว่า น้องแนนก็คิดว่าเป็นไข้เป็นอะไรธรรมดา
ช่วงนี้นะมันระวังยากมันนั่น
เดี๋ยวรอดูผลกันนะจ๊ะ มันไหลไปถึงไหนแล้วนะ แถบสีแดงไหลไปไหม
สุดเลย
ฮะ
เห็นนี่ แดงนี่
ยังไม่มีไม่ใช่อาการมันหายนี่ <laughs> ของน้องแนนเป็นไร
<laughs> แย่ถึงไหมน่ะเว้ย
ถึงเข้าไปกินเจ็บอยู่เลยนี่
แต่ว่าถ้าของคนที่ว่าเป็นนานเป็นอาทิตย์เป็นอะไรแล้วคือ
ว่าแปะแปลยาฆ่าเชื้อกับหมอมาถึงแล้วไง
อ๋อพอดีน้องแนกินยาฆ่าเชื้อไปก่อนได้นะจ๊ะเชื้อมันอาจจะไม่โชว์ไม่ขึ้นแต่ว่าอาการไออะไรยังอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าพี่โยนี่คือมันขึ้นเป็น สองขีดเลย ของน้องแนนี่อาจจะไม่ขึ้นแล้วนะจ๊ะ
แต่ว่ามาแป่งเข้ามาไอ้เป็นสาวนั่นลูก
อันนี้พี่โยก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกินข้าวกินยาแล้วก็ยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็ให้กินตอน สองทุ่ม กับสองโมงเช้านะจ๊ะก็ต้องรอเดี๋ยวสองทุ่มก็จะกิน ตามเวลาอีกทีหนึ่งสรุปของน้องแนนก่อนนั่นแหละจ้ะ ไม่ขึ้นอะไรนะจ๊ะ แต่ว่าน้องแนนก็ได้
สงสัยจะเป็นนานมาแล้วนะทีนี้ก็เลยไปได้ยาได้ยา
ยาฆ่าเชื้อยาอะไรมากินก่อนได้แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าก็ยังมีไอมีเหนื่อยอยู่นะจ๊ะของน้องแนนแต่ของพี่โยน่ะเหมือนมันเพิ่งมีอาการมาเช้านี้เลยแหละจ้ะเหมือนพอ
โอ้มาแล้ว
ตื่นเช้ามาเชิงปวดปวดหัว แล้วก็มีน้ำมูกแล้วก็พอไปทำงานน่ะมันไอนะจ๊ะไอแบบ ไอแห้งๆไอเจ็บคอ แล้วน้องแนนก็ให้หลานให้น้องต้นกล้าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินเลยนะจ๊ะนะ พี่โยกินข้าวคืออะไรเสร็จแต่ว่าวันนี้อากาศบ้านพี่โยไม่ได้ร้อนนะจ๊ะนี่มีฝนปรอยๆนี่ถนนเปียกๆนะจ๊ะนะ ก็เลยเชิงหนาวๆก็เลยหาเสื้อกันหนาวมาใส่จ้ะ
เอา
เลยเอาก๋วยเตี๋ยวเลยนี่
จักบาท แค่ร้อยยี่สิบ เอากินก่อนแล้วค่อยเอาไปให้เขาเอาไปให้
ก็เลย หนาวดาก็เลยนอนเล่นปีดาก็เลยใส่เสื้อกันหนาวใส่อะไรไปจ้ะแล้วน้องแนนก็จะไปหากินก๋วยเตี๋ยวนั่นเสียงว่า
หาชามอ่ะลูก แม่นี่สบายเลยเนี่ยอากาศดี
วันนี้น้องแนนก็ไม่ได้ไปตัดอ้อยจ้ะเพราะฝนตกแรงจากเขตตรงบอนที่ว่าน้องแนนตัดอ้อยน่ะเสียงว่าฝนตกแรงแรงแรงกว่าบ้านพี่โยจ้ะ
ไปถึงแล้วกลับมาคืน
ใจถึง
ก็เลยน้องแนน
ตัวนี้
ไปแล้วไปถึงแล้วแล้วฝนตกแรงก็เลยกลับมาเด้อจ้ะนี่
แม่เอาไปไปกินเลย อะไร
ที่นี่พี่โยก็เลยว่าลองให้น้องแนนมาแย่จมูกดูเผื่อ มันเป็นนั่นจะได้ไปรับยาก็
ไปแบบ ใจถึงนี่
โรงพยาบาลมากินน่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อ
แล้วแม่นี่ก็ใส่ถุง
สำหรับไข้หวัดใหญ่อะไรโดยตรง พี่โยก็นี่แหละจ้ะมา
ถึงมัน
อัปดงอัปเดตให้
มันค้าง
เอฟ ซี ดูนะจ๊ะว่า ช่วงนี้พี่โยไม่สบายบางทีอาจจะมีคลิปลงเด้งไม่ได้ลงเด้งก็ <coughs> อย่าหายไปไหนจ้ะแต่พี่โยก็ยังไออยู่นะจ๊ะนี่แต่ก็พยายามใส่แมสใส่อะไรตลอดเวลานะจ๊ะ
หามันอยู่ ไก่แม่เด้อ
แต่ก็ดีหน่อยนะจะเป็น
ไม่
สายพันธุ์ B ไม่นักเพราะว่า พี่โยไปเจอคนที่เขาเป็น A เนี่ยโอ้โห พูดไม่ได้เลยเลยจ้ะนี่แบบเสียงนี่
ตะเกียบอยู่ในน่ะ
เสียงเขานี่ไม่มีเลยจ้ะ
ในน้ำน่ะ
หมอถามอะไรก็แบบพูดออกมาจะไม่ได้เหมือนว่า เจ็บคอแล้วก็เป็นไข้ได้นะจ๊ะแต่พี่โยนี่อาการไข้มันไม่มีนะจะมีแต่แบบ
ไม่ต้องแยกนะ
เหมือนมันถือๆอยู่ในหัวแล้วก็ ปวดเมื่อยเนื้อตัวแค่นั้นเองนะจ๊ะแต่ว่าแบบมีไข้ตัวร้อนอะไรนี่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะจ๊ะนี่
ไปเอามันมาไว้เยอะดีไป เห็นกันไหนล่ะ
ขนาดอยู่โรงพยาบาลก็พยายามเดินขึ้นข้างบนอะไรก็ใส่มงใส่แมสตลอดนะจ๊ะแต่ก็ไม่รู้ว่า อาจจะเป็น ด้วยเกิดจากตัวเราเองด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะจ๊ะเพราะว่าบางทีพี่โยทำงานพี่โยก็ใส่แมสใส่อะไร ตลอดเวลาเวลาจะเดินขึ้นไปบ่อนคนไข้อยู่เยอะๆอะไรเงี้ยจ้ะ
เหนือนี่เนี่ย
แต่บางคนก็บอกว่า เกิดขึ้นได้ จากตัวของมันเองนะจ๊ะไข้หวัดนี่แหละกาย
แม่
ใส่น้ำเยอะๆกินสูง
กระป๋องดู
ก็คือต้อง
กระป๋องเลย
งดออก
ดูดูที่เอาไป
ทางสังคมประมาณห้าวันนั่นแหละจ้ะกินยาฆ่าเชื้อ
ตอนก็ซื้อได้ยังเด้อ ถูกถูกซื้อมา
อาการก็จะดีขึ้นแต่
ด้วย
พี่โยก็ดีหน่อยอาการ ไม่ได้มีไข้มีอะไรเนาะ
ไปดีเลย
ถือว่าโชคดีหน่อยจะไม่ต้องนอนซมอะไรมาก
แม่นี่เราจะไม่เอาไอ้เครื่องในต้มไอ้โตดนี่ เราโตดจะทีอ่ะ
ทอดทีเดียว
ไม่ทิ้งดอก ทีเดียว
ทอดทีเดียว
แม่กับน้องหลานๆก็นั่ง
มัน
บอยทอด
กินก๋วยเตี๋ยวกันจะเดี๋ยวพี่โยให้ดูเนาะ
ตามมืดเลย นี่ลูก
น้องแนนกับพวกหลานๆก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็มีต้นกล้าน้องไหนนะจ๊ะ
ใส่น้ำตาลใส่ <laughs>
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมานั่งกินกันแต่พี่โยกินข้าวอะไรล่ะจ๊ะ ดีแม่ก็ทอดเครื่องในไก่ให้นะจ๊ะ
เอา
ซาวน้ำพริกกินแล้ว มีแรงไปแต่น้องแนนนั่น ก็อยากสูดอะไรแล้วร้อนๆนะจ๊ะ ก็เลย ให้น้องต้นกล้ากับน้องนายไปซื้อ ก๋วยเตี๋ยวมานั่งกินกัน
เขาขายจามแต่อะไรล่ะ สามนี่
ชี้
สี่โอ้ทำไมกัน
อันนี้ก็เมลี่ด้วยจ้ะ
สวัสดีจ้า
อยู่ห่างๆลูกนะแม่ช่วงนี้
ไหนไอ้เนี่ยนะไหนเห็นลูกไหมลูก
ทำกับข้าวกินกันเดี๋ยวลูกจะถ่ายให้ก็ทำกินกันเอง <laughs> ลูกจะเป็นคนถ่าย นี่ก็เพราะว่าลูกไม่สบายว่าจะหยุดนะ ห้ามหยุดนะจ๊ะนี่ ผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการป่วยลูก
ลูกน้องก็อยากหยุดเลย
ลูกลูกน้องก็ห้ามหยุดนะจ๊ะ
ลูกน้องก็อยากจะหยุดเลยเนาะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะหักเงินเดือน
ลองตั้งท่าหยุดนะ
เด็กลูกน้องก็ต่างท่าหยุดดิ
น้องยังสบายอยู่ต้องปฏิบัติหน้าที่แทนนะจ๊ะนี่ พี่โยอาจจะแค่ถ่ายให้แต่ว่าก็ให้แม่ก็ให้ หลานกับน้องนั่งกินแล้วก็ทำกับข้าวให้ดูเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะนี่เดี๋ยวค่อยดูจะดูเมนูอะไรตอนเย็นๆนะ อันไหนกินอะไรอีกเนาะแล้วก็อึ้งลึงอีกเด้อนั่นน่ะ
แบ่งเขามาด้วยจ้ะ เขามาขายเมื่อกี้
<laughs> เลยจ้ะแมรี่จะอึ้งลึงนะ
<laughs>
แต่ว่าก็ยังเป็นช่วงบ่ายๆอยู่นะจ๊ะนี่ประมาณบ่ายโมงแล้วมั้งนี่ถึงบ่ายโมงยังเนี่ย พอพี่โยกลับมาก็เที่ยงแล้วนะจ๊ะที่ว่านั่นเพราะ พี่โยลองแย่ดูตอนช่วง
กินมันก็เผ็ดดอกดิอันนี้มันกินยากเหมือนกันสิ
สี่โมงเช้านะจ๊ะ
เอาให้เคี่ยว
พี่โยก็ลองแย่ช่วงสี่โมงเช้า นั่งแย่ไปแย่มาขึ้นตอนแรกขึ้นจางๆขึ้นจางๆนิดนึงจ้ะแต่ว่าเลยไม่แน่ใจก็เลยไปให้เขาช่วยดู
นี่ พวกไปคนหลายดอกให้กินน้ำส้มแน่
ให้เภสัชให้อะไรแกช่วยดูนะจ๊ะว่า
หรือมันนี่ มีหามน้ำส้มสายชูแล้วก็
<laughs> มันขึ้นจริงไหม สุดท้ายก็ขึ้นจริงๆนะจ๊ะพี่จะบอกโอ้มันขึ้นเดี๋ยวนี้ว่ะแต่ว่ามันขึ้นจางนะจ๊ะก็อาจจะ
กาแฟ โอ้หลายดอกหลายอย่าง
ยังเป็นไม่มากพอพี่โย
ไปใช่ไหม
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วก็เนี่ยจะเสียง
ไม่รักเป็นไง
เสียงเชิงจะแบบ
พออย่างนั้นเพื่อที่เขาอยากเดินไป
พูดแล้วมันเชิงจะตันจมูกอะไรอย่างงี้จ้ะเป็นเหมือนคนจมูกดี
อยู่นอนตอน เจ็บ
โยก็เลยลองแย่ซื้อเครื่องแย่ดูจ้ะ
เนี่ยต้องมากเลย
เพราะว่าถ้าไป
หายทาง
แย่กันโรงพยาบาลนั่นคือมันก็ต้องมีอาการจริงๆที่ว่านั่นจริงๆหมอเขาจึงจะสั่งแย่นะจ๊ะแต่ว่าพี่โยน่ะคือแบบ
อร่อยไหมกะทำไมกินทำนี่ยายไปดูมาอยากตูดหมูเนื้อไหม
มันก็ยังเดินได้ปกติแบบว่า นั่นเพียงแต่ว่าเหมือนปวดเมื่อยเนื้อตัวเลยจ้ะ
มีเป็นอย่างว่า
บ้า
มันก็ยังเดินได้แบบแข็งแรงเหมือนปกติชีวิตปกติเลยแต่ว่า
กินไปโหลด
ก็มีที่เสียใจก็เหนื่อยนะ
พอดี มันเมื่อยตัวแล้วก็เริ่มไอแห้งๆพี่โยก็เลยแบบว่า
ทำไมไม่ทำหรอกคนก็ตกหมูเปล่าบ่า
มีอาการคล้ายๆ <laughs> ตอนเป็นโควิดนะจ๊ะช่วงโควิดระบาดพี่โยเป็นโควิดก็
เรียนน้
มีอาการประมาณแบบนี้ก็เลย กลัวเป็นโควิดอะไรได้ก็เลยลองแย่ดูแต่มันมาเป็น
แทนจะหมูก็เนื้อหมูก็ไก่
ไข้หวัด สายพันธุ์ B ไปนะจ๊ะนี่ก็นั่น เราก็เลยจะมา แจ้งข่าวให้กับ
บ้า
เอฟ ซี ได้รู้ได้รับทราบนะจ๊ะเผื่อบางทีอาจจะเงียบๆหายๆไปจากช่วงหนึ่ง แต่ของพี่โยนี่ก็ต้องประมาณห้าวันแต่ว่าพี่โย ช่วงห้าวันนี่ก็อาจจะทำกิจการมันก็เป็นเสาร์อาทิตย์อยู่ดีแหละแม่พรุ่งนี้
เขาให้หยุดเลยไหมล่ะ โอ้
แต่มันก็หยุดถึงจันทร์อังคาร พอเขารวมวันนี้เลยนับแต่วันนี้เลยไงแต่คอยดูถ้าอาการดีก็อาจจะไปทำงานก่อนก็ได้นะจ๊ะเพราะว่า อยู่บ้านเฉยๆก็จะเบื่ออีก ถ้าช่วงเสาร์อาทิตย์อาการดีขึ้น หรือว่าอะไรนี่ก็อาจจะ ขอกลับไปทำงาน
ไอ้ก้าวก็ชอบลูกไทย
เพราะนอนอยู่บ้านเฉยๆก็นี่แหละจ้ะ
เดี๋ยวมึงว่าไหน
นอนอยู่เปลเฉยๆนี่เลยก็เลยแบบ อาการมันดีขึ้นก็
อืม
ำหาจักรจันทร์เลย
อาจจะ
อืม
ไปแต่ว่าก็ต้องใส่แมสใส่อะไรป้องกันตัวเองไปได้นะจ๊ะ
ชอบประจันนี่ค่ะ
แต่คอยดูอาการก่อนว่าอาการมันจะดีขึ้นไหมนะจ๊ะ
เห็นจืดแล้วงั้นน่ะนะ
พี่โยจะพามาอัปเดตดูเรื่อยๆ <coughs> บ้านพี่โยกับฝนไปปล่อยปล่อยเอาเดี๋ยวจะปล่อยนิดนึงเนี่ยถนนพอเปียกๆแฉะๆฝนละลืมนะจ๊ะแต่ว่า
โอ้ยมันหวังกินของป่า อาหยาดป่า
ความที่ว่าแรงนี่มันจะแรงแถวเขตโชคชัยนะจ๊ะแรงตอนเช้าเพราะว่าเห็นเขาลง
ปกติเนี่ย บ้านกินแต่อะไรเลยปกติ
ในพวกที่ว่าเฟซในอะไรที่ว่าพี่โยเป็นเพื่อนอยู่คนทางเขตละลมเขต
พูดหน่อย พวกมึงตัดคือใหญ่คือเรื่อยเรื่อยเรื่อยให้ที่
กระโทกนะจ๊ะ
อืม
มันก็เริ่มตันจมูกนี่พูดกับเสียงจมูกดีนี่แหละ
ตัวมันมากไหมก็จะโสวยลงเลยแม่ก็เอาของ
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามา อัปเดตอาการที่ว่าพี่โยเป็นไข้หวัด นะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วย
เอาติ๊บมาที่ว่าห้อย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 
กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยสุขภาพของพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก
พักไรเอง
เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า
อะไรที่ตัวคนบาป
สวัสดีจ้า